สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำกิจกรรมแบบละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะได้ Hero Legendary นะครับ Utior นะครับในกิจกรรม Imperial Shadow Recast นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ กว่าเพื่อนๆจะได้ Utior ถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีนะ เพื่อนๆจะได้ในช่วงประมาณอาทิตย์ที่ สาม ก็คือกิจกรรมจบพอดีนะครับ เพราะกิจกรรมนี้มันจะมี สาม อาทิตย์ด้วยกันอาทิตย์แรกอาทิตย์สองอาทิตย์สามนะครับก็กว่าเราจะแลกได้ก็คือเราต้องเก็บไอตัว Shadow Amethyst เนี่ยให้ได้ สี่ร้อยห้าสิบ อันนะครับ เราถึงจะได้ Utior นั่นเอง ส่วนใครเป็นสายเติมนะครับ ไม่ว่าจะเติมร้อยเติมมากนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บได้ยาวจนถึงนะครับ ที่คุ้มสุดก็คือ แปดร้อย แต้มนั่นเองก็คือ แปดร้อย Shadow Amethyst นั่นเองนะครับ หลักๆในการที่เพื่อนๆจะทำเนี่ยก็คือเพื่อนๆจำเป็นจะต้องติดอันดับนั่นเองนะครับทำ damage ได้มากกว่า ยี่สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องซื้อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะจะมาแนะนำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ก่อนละกันนะครับอ่ะนัดทำเหมือนกับ เขาเรียกว่า text ไว้ละเพื่อให้เพื่อนๆเห็นง่าย กิจกรรมหลักๆของ ของกิจกรรมอันนี้มันจะมีอยู่ สาม อันด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง เพื่อนๆตีบอสนะครับ แต่ละตัวให้ถึง ยี่สิบสอง ล้าน บอสมันจะมี หก ตัวนะครับ มันเปิดหมดแหละในอาทิตย์แรก แต่เพื่อนๆสามารถที่จะสู้ได้ในอาทิตย์แรกเพียงแค่ สอง ตัวนะครับ อาทิตย์ที่ สอง เพื่อนๆได้อีก สี่ ตัวนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆเราจะได้เหมือนกับถ้าสมมติเพื่อนๆเติมเนาะ เราจะได้ Utior เร็วสุดก็คือเป็นสุดสัปดาห์อาทิตย์ที่สองนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครสายฟรีก็จะได้อาทิตย์สุดท้ายเลยก็คือหลังจากมันคำนวณของอาทิตย์ที่สามเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนอาทิตย์ที่สามบอสก็จะสามารถสู้ด้วยกัน ถ้านัดจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น หก ใช่ไหม สอง สี่ หก นั่นเองนะครับ ก็เราก็จะสู้ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อมานะครับ หลังจากที่เพื่อนๆฆ่าบอสไปแล้ว เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องติด rank รายสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็คือตีให้ได้เกิน ยี่สิบสอง ล้านแค่นั้นแหละ เพื่อนๆก็จะติด rank ใน top เหมือนกับใน top แล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่ top หนึ่งร้อย top สองร้อย นะ ก็คือติดอยู่ใน rank แล้วนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรม ในเกมที่เพื่อนๆต้องทำอีกนะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆจะได้แค่ หกสิบ อันใช่ไหมครับ หกสิบ อัน สาม สัปดาห์ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ รวมกันเป็น สี่ร้อยห้าสิบ พอดีเป๊ะไม่ต้องเติมไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้ฮีโร่ฟรีแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเบื้องลึกกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ เราเข้ามาหน้านี้เราก็จะเห็นของรางวัลละ หลักๆ คนก็จะโฟกัสไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะได้ของ ซึ่งอันนี้มันก็สวยพอสมควรนะครับ มันเป็นเหมือนกับ เออเนี่ย เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เดิน มีแสงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากได้ก็นัดก็แนะนำนะครับ เพราะว่า ถามว่ามันมันเยอะไหมนัดก็ราคาสูงพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะกิจกรรมแรกก็คือเป็นการตีบอสนะครับอาทิตย์แรกเนี่ยเพื่อนๆจะตีได้สองตัวนั้นแนะนำให้เพื่อนๆไปตีช่วงท้ายนะครับให้เพื่อนๆไปตีช่วงท้ายหรือถ้าเพื่อนๆอยากตีได้เลยเพื่อนๆไม่สนใจ ranking สมมติเพื่อนๆไม่สนใจ ranking เลยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะตีได้แต่นัดแนะนำให้เพื่อนๆตีให้ถึง ยี่สิบสอง ล้านนะครับถ้าเพื่อนๆตีไม่ถึง ยี่สิบสอง ล้านนะครับเพื่อนๆจะไม่มีสิทธิ์ได้ Utior แบบสายฟรีเลยเพราะมันพอดีมากๆฉะนั้นเราควรที่จะตีถึง ยี่สิบสอง ล้านนะครับเดี๋ยวนัดคลิปต่อไปเดี๋ยวนัดจะมาแชร์ทีมในการที่ตีให้ถึง ยี่สิบสอง ล้านละกันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเออได้ได้ตัวละครได้ Utior ไปใช้นั่นเองนะครับเนี่ยอาทิตย์แรกนะครับถ้านัดแนะนำตัวที่ง่ายที่สุดก็คือจะเป็นเตเลนดอร์นะครับเตเลนดอร์กับวาสกานะครับสองตัวนี้คนมองง่ายที่สุดแล้วในการที่จะทำ damage นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับของเพื่อนๆด้วยแต่เตเลนดอร์เนี่ยตัวง่ายสุดแล้วเพื่อนๆเอา summon มาตีได้เลยอ่ะโอเคอันนี้ก็คือประมาณนี้โดยรวมนะครับถ้าเพื่อนๆทำเสร็จนะครับจนถึงสัปดาห์ที่สามเพื่อนๆจะได้แต้มหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้นะครับอ่ะต่อมาอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงก็จะเป็น Shadow Dungeon นะครับ Shadow Dungeon อันนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึงสิเออถ้าเร็วไปอ่ะคือถ้าสมมุติเพื่อนๆทำ damage ถึง ยี่สิบสอง ล้านแล้วครับทุกๆอาทิตย์นะครับทุกๆเจ็ดวันนะครับทางตัวเกมมันจะจัด ranking reward นะครับอันเนี้ยสำหรับใครที่อยากจะได้แต้มเพื่อที่ไปติดอันดับเอามังกรแดงเพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องทำอันดับ หนึ่งถึงสาม ถูกต้องไหมส่วนเราเนี่ยถ้าสมมติเราไม่ได้สนใจ rank เราแค่อยากจะได้ Utior นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติด rank ปกติได้ใช่ใช่ไหมเพื่อนๆไม่ต้องติด top สองร้อยก็ได้เพื่อนๆก็จะได้ขั้นต่ำเนี่ยสี่สิบแล้วฉะนั้นสี่สิบคูณสามก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบพอดีนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆยิ่งทำได้เยอะนะครับเพื่อนๆก็จะได้ Utior เร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะก็ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับแต้มเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับอันนี้ก็คือจบละเราก็จะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบนั่นเองในการที่ตีแต่คอนเทนต์นี้นะครับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบหาจากไหนนะครับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าสมมุติตัวทีมเราเนี่ยเราสายฟรีแล้วตัวทีมเราเนี่ยไม่ได้เด่นไม่ได้แรงมากนะครับเราสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ดีมากๆนะครับไม่ใช่แค่ได้ของกิจกรรมแต่เพื่อนๆได้ของคูณสองด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ให้เพื่อนๆกดเลือกไปนะครับซึ่งอันนี้นัดนัดได้ทำ เหมือนกับเอ่อเดี๋ยวนะขอนัดเปิดคลิปให้ดูแบบหนึ่งนะครับก็คือตอนแรกอ่ะเพื่อนๆจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าจะมีน้ำยาเพื่อกดให้แต้มอ่ะมันคือคูณสองอยู่ใช่ไหมครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเนี่ยพอเพื่อนๆกดน้ำยาไปแล้วนะครับอัตราการ drop นะครับ ในในของด้วยนะของทุกอย่างเลยนะครับของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดันไหนจะคูณสองหมดเลยตามตามระยะเวลาที่เพื่อนๆตามระยะเวลาที่เพื่อนๆทำเนี่ยใน quest นั่นเองครับแบบดีมากๆและยังไม่พอ Shadow Amethyst ก็จะคูณสองอีกด้วยนั่นเองนะครับแต่ Shadow Amethyst เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะเก็บได้แค่หกสิบนั่นเองฉะนั้นหกสิบคูณสามก็เท่ากับสิบแปด ดร้อยแปดสิบ ก็คือจะเป็นพอดีเป๊ะนั่นเองนะ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะได้เกินไปมากกว่านี้แล้วนะ ต่อให้เพื่อนๆทำ quest เยอะแค่ไหนมันจะตันที่ หกสิบ เท่านั้นนะครับ เพราะมันเป็นพอดี เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ Utior เร็วนะครับ ทางตัวเกมก็มีข้อเสนอให้เพื่อนๆนะครับ อาทิตย์ละ ห้าสิบ อัน โดยแพงมากๆนะครับ อาทิตย์ละ ห้าสิบ อัน โดยใช้เท่าไหร่รู้ไหม ใช้ หนึ่งพัน เพชรเหลือง หนึ่งพัน เพชรเหลืองถ้าตีเป็นราคาในเกมก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ราคาในในชีวิตจริงก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ shard ฟรีๆ ห้าสิบ ฉะนั้น อย่าแบบเขาเรียกว่าอย่าอย่าพลาดกิจกรรมนี้นะครับ เพราะกิจกรรมนี้มันให้ของฟรีๆเลย แต่ถ้าเพื่อนๆพลาดมา เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องไต่ rank เพื่อทำ damage ให้สูงๆนะครับ ถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่วาฬเยอะๆเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย แต่นัดแนะนำไม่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 แนะนำให้ใช้เพชรเหลืองนอกจากที่เพื่อนๆเอ้ยรีบจริงๆ เพราะมันจะเติมได้ทีละ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับสำหรับเกม DragonHeir Silent God นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมถูกนะนัดก็แนะนำ Over Top Up นั่นเองครับ ส่วนใครเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้หรืออยากจะ reroll อย่าลืมใช้โค้ด MYROGAME นะครับ เพื่อที่จะเติมนะนี่อยู่ตรงนี้นะครับ MYROGAMING นะครับ เพื่อรับเต๋าฟรี สิบ อันนั่นเองนะสำหรับการ reroll นะครับอ่ะยังไงวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ